ความยุตินี่แหละ
ใช่
ยุติธรรมที่สุด
ถูก ความยุติต้องศึกษาคำว่ายุติคำเดียวเนี่ย
ครับ
ยิ่งใหญ่ที่สุด คำว่ายุติคำเดียวเนี่ยแหละ ยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับผม
ที่จะต้องศึกษา นะ
ตอนนี้ก็
เพราะฉะนั้นก็ขอพูดอีกอันหนึ่ง
ได้
อาตมาวิเคราะห์ออกมาอีก อันหนึ่งคือ
ครับผม
วัตถุ พฤติกรรม จิตวิญญาณ สามเศร้าเนี่ย วัตถุ จะกล่าวเจาะจงลงไปเลย ปืนอาวุธระเบิด เครื่องมือฆ่าคน วัตถุนี่นะ
ครับ
สองพฤติกรรม คือการกระทำ หรือกรรมที่ต้องศึกษาอบรมฝึกฝน สามจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเป็นประธานสิ่งทั้งปวงบงการทั้งธรรมวัตถุทั้งธรรมกิริยา ที่ที่ที่ดีที่ชั่วร้าย ซับซ้อนหมุนรอบเชิงซ้อนอยู่นั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณจึงต้องศึกษากันอย่างลึกซึ้งสำคัญมาก เพราะจิตวิญญาณเป็นประธานและจึงจะมาเป็นพฤติกรรม หรือมีความรู้ จิตวิญญาณเป็นความรู้ด้วยรู้อะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่ว เสร็จแล้วก็ไปจิตวิญญาณก็เป็นประธานทำให้เกิดพฤติกรรม พฤติกรรมก็ไปสร้างวัตถุ เพราะฉะนั้นคนชั่วช้าสามาน ก็ จะสร้างอาวุธ สร้างเครื่องประหาร
ครับ
ผู้ที่เป็นคนดีแล้ว หยุดเลยเรื่องสร้างอาวุธเรื่องสร้างเครื่องประหาร ไม่ทำและพฤติกรรมก็ไม่ไม่ให้ไม่เกิดในจิตในตัวเองให้ได้ด้วย โดยให้จิตวิญญาณเกิดเมตตา เมตตาจริงๆเมตตาเนี่ย มีคุณธรรมสี่ตัวเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ
เมตตาคือจึงไม่ปรารถนาร้ายกับใครเลยแม้ใครจะมาปรารถนาร้ายกับเราหรือ เขาทำร้ายกับเราถึงขั้น ฆ่าเราตาย เราก็ไม่ ไม่ไม่มีโกรธตอบ ไม่ผูกพันตอบไม่อาฆาตตอบ อโหสิเลย นี่สุดยอดของจิตวิญญาณของคนที่ดีที่สุดแล้ว นะ พระพุทธเจ้าอบรมสร้างสรรค์ให้คนเกิดเมตตา เป็นอย่างที่ว่านี้ได้เพราะฉะนั้นเมตตานี้ก็เลยมาแสดงออกในสารีธรรมหก
ครับ
มาเกิดแสดงออกทางกายกรรม อย่างชาวโศกเรานี่กายกรรมเมตตา เกื้อกูลกันช่วยเหลือสงเคราะห์ไม่มีการรุนแรงร้ายอะไรกันเลยมีแต่สร้างสรรค์กับเกื้อกูล สร้างสรรค์เกื้อกูล แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวไม่สะสมอีกสร้างสรรค์เกื้อกูลเสียสละไม่เห็นแก่ตัวสะสม นี่สุดยอดเลยที่จะเป็น ประชาธิปไตยที่สุดยอด
โอ้มหาประชาธิปไตย
มหาประชาธิปไตยอภิมหาประชาธิปไตย
ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ตูมจริงเลย เป็นอภิมหาประชาธิปไตยเลยเพราะจิตมีคุณสมบัติ นะสารณียะปิยกรณะครุกรณะสังคหะอวิวาทะสามัคคียะเอกีภาวะและไม่มีจิตวิญญาณเห็นแก่ตัวไม่มีตัวตน
อ่า
คำว่าจิตวิญญาณไม่มีตัวตนเป็นเครื่องรับประกัน จะเห็นแก่ตัวตนก็เห็นน้อยลงไปจริงๆโดยโดยสัจธรรมที่ฝึกหัดอบรมแล้ว จึงจะเป็นคนจริง เพราะฉะนั้นคนจริงที่ทำงานอยู่ในสังคมประเทศชาติขณะนี้ เมืองไทยเป็นเมืองพุทธเมืองไทยเป็นเมืองโลกุตระ แม้นักการเมือง จะไม่สนใจ ชาวอโศก
ครับผม
ไม่สนใจคำอธิบายธรรมของอาตมา นักการเมือง ก็ยังมีคุณธรรม มาแต่ดั้งแต่เดิมที่อาตมาเคยพูดว่าเมืองไทยนี่เป็นศาสนาพุทธมาตั้งแต่สร้างประเทศ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็มีผู้ที่นำพาเรื่องโลกุตระนี่เข้ามาลงมา กระจายลงมา ปลูกฝังลงไปให้แก่สังคมเป็นระดับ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  ตั้งแต่พระเจ้าแผ่นดินมารุ่นก่อนๆมา พ่อขุนรามคำแหงพระนารายณ์มหาราช มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยแหละ สรุปสั้นๆและอาตมานี่ก็ ยืนยันที่แท้จริงด้วย เป็นผู้ที่ นำโลกุตระขึ้นมาเปิดเผยทั้งเนื้อหาทั้งความเป็นจริงทั้งรายละเอียด ทั้ง คำอุเทศอธิบายชี้แจงต่างๆเลยอาตมาเป็นไก่ตัวพี่ที่ในยุคนี้ ซึ่งเข้ามายืนยันสิ่งนี้ นะ เพราะงั้นอันนี้ก็ อาตมาพูด ไปมากก็ไม่ดีมีธรรมิกราชสององค์ก็แล้วกัน
ครับ
นะ แล้วก็ ปลูกฝังและสถาปนาลงไปในสังคมไทย
น่าประหลาดใจครับพระท่านผมขออนุญาตสรุปช่วงนี้ขอนิมนต์พระท่านจิบน้ำก่อนนะครับ
เอาเลย
คือผม วันนี้ผมได้จัดรายการกับพ่อท่าน ทุกรายการตุ้มตุ้มตุ้มมองนี่ผมก็จะเห็นความ น่าทึ่งน่ามหัศจรรย์ใจที่พ่อท่านได้ แสดงความจริงออกมาที่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินเลย อย่างเช่น พ่อท่านอธิบายเรื่องคุณธรรมที่พัฒนาจิตวิญญาณมาจาก สารานิยธรรมแท้ๆนะแต่ทำไมสามารถเข้าไปเป็นอันหนึ่งเดียวกันกับ ศาสตร์ที่มนุษยชาติเขาต้องการกันเช่นมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ประชาธิปไตย ทำไมธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อจิตวิญญาณที่สะอาดจากกิเลสแล้วหมดความเห็นแก่ตัวแล้วทำไมจึงเข้าได้ทุกศาสตร์ของมนุษยชาติต้องการเลย
เอาดีดีดี
ครับผม
อาตมาสรุปมาหลายทีแล้วแต่ก็ยังไม่ชัด
ครับ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าไง
ครับ
พระพุทธเจ้านี่ในชีวิตของพระองค์ ท่านศึกษาความเป็นมนุษย์กับความเป็นสังคม
ครับ
สั้นๆแค่นี้น่าจะชัดเจนแล้ว แล้วท่านก็รู้ว่าอ๋อคนถ้าเป็นคนความเป็นมนุษย์คนคนดีที่สุดเป็นอย่างนี้ ต้องให้ได้คุณธรรมอย่างนี้จิตวิญญาณต้องบริสุทธิ์สะอาดอย่างนี้และมีพฤติกรรมอย่างนี้
ครับ ครับ
สังคมที่ดี ทีนี้
ครับ
คืออะไรยังไง
ครับ
ท่านศึกษามนุษย์กับสังคมที่ดีที่สุดและท่านก็ทำให้เกิดสังคมที่ดีที่สุดกับมนุษย์ที่ดีที่สุดนี่คือสองสภาพเรียกว่าเทวะ
ครับ
ภาวะยิ่งใหญ่คู่ยิ่งใหญ่คือมนุษย์กับสังคม ดีที่สุดสรุปแล้วนี่แหละ
ครับผม
พระพุทธเจ้าค้นพบวันนี้แล้วเอาอันนี้มาเป็นสูตร สอนทั้งหมดเลย
ครับผมก็แสดง
มนุษย์จะต้องมาเอาอันนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าที่ไหน
แสดง แสดงว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้า
นี่แหละไม่ว่าที่ไหนต้องมาเอาอันนี้
ครับหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่ ให้พระภิกษุศึกษาเราเรียนเท่านั้น นักการเมืองก็ควรจะเป็นด้วย
ยิ่งตัวสำคัญเลย
เพราะท่านเคยบอกว่า นักธรรมะกับนักการเมืองก็คือคนคนเดียวกัน
อันเดียวกัน
หัน
เพราะฉะนั้นต่อไปในประเทศไทยจะมีอรหันต์ไปเป็นนายก
ครับ
เจริญธรรม